กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พันกว่าปีที่ผ่านมา ราชาปีศาจผู้บงการอยู่เบื้องหลังโมฆะภัยพิบัติทั้งหลายพ่ายแพ้โดยพันธมิตรของมนุษย์ อมนุษย์ และเทวดา อำนาจของเขารวมตัวกันเป็นสามผลึกกระจัดกระจายไปทั่วลูน่า ผู้ผลึกพลังมหาศาล เปลี่ยนมนุษย์จำนวนมากในปวงบ่าวของปีศาจตอนนี้วิกฤตปรากฏอีกครั้ง ในฐานะที่เป็นดินแดนวอลเกอร์ และผู้ปกครองของลูน่า นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณ เพื่อบันทึกจักรวาล
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับใน Best Evil รายการแห่งความชั่วร้ายนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Final Fate 3D นะครับคุณผู้ชมครับก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ผสมผสานนะครับรูปแบบเกมหลายอย่างเข้าไว้ด้วยกันนะครับโดยเฉพาะแนว Tower Defense ครับคุณผู้ชมครับแนว Tower Defense เนี่ยก็คือเป็นแนวที่เราจะต้องเอา ฮีโร่นะครับหรือว่าป้อมปืนอะไรแบบนี้ไปตั้งเพื่อป้องกันเหล่าศัตรูไม่ให้ผ่านเข้าเมืองเราได้ และเกมนี้นะครับผสมผสานกับแนวเกมการ์ดด้วยก็คือเราจะมีฮีโร่มากมายนะครับให้เราได้เลือกเล่นนั่นเองคุณผู้ชมครับผมจะเปิดให้ดูนะครับนี่คือฮีโร่ทั้งหมดนะครับเยอะมากคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นรายตัวเลยแล้วกัน นี่เห็นไหมเท่ไหมโคตรเซ็กซี่นะครับน่ารักมากนะครับเลื่อนดูตัวต่อไปนี่ครับโอ้โหเป็นแนวแม่มดนะครับโคตรชอบนะครับก็จะออกแนวเป็นแบบเกมการ์ดนะครับผู้ชายก็โคตรเท่นะครับเป็นแนวออกปีศาจนี่ครับแนวแบบครึ่งไซบอร์กก็มีนะครับอย่างชอบเลยนี่ก็ตัวละครทุกๆตัวนะครับก็จะออกแบบแนวสไตล์อนิเมะนะครับน่ารักโลลิโลลิคิคุนะครับคุณผู้ชมครับโคตรชอบรูปแบบการเล่นนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับจะเป็นแนว Tower Defense แล้วก็เราสามารถท้า PVP กับเพื่อนได้ด้วยนะครับในตัวละครที่เราสุ่มได้มานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปเริ่มเกมให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ามันเล่นยังไงบ้างนะครับกดสตาร์ทครับผมไปนี่ครับเริ่มมาตอนแรกนะครับเราจะไม่มีตัวละครใดๆนะครับที่ยืนอยู่ในแผนที่เลยนะครับให้เราเนี่ยทำการวางนะครับ ตัวละครของเรานะครับที่เราได้ทำการสุ่มมาหรือว่าปั้นมานั่นเองครับซึ่ง ตัวหลักของผมนะนั่นก็คือตัวธนูนั่นเองครับยิงโคตรแรงครับผมจะตั้งไว้ด้านหน้าเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลา monster ออกมานะครับเราจะได้แบบโจมตีได้ทันท่วงทีนะครับแล้วก็ตัวต่อไปครับผมเป็นหญิงสาวมือปืนนะเป็นปืนที่แบบลอยได้คุณผู้ชมครับโคตรมหัศจรรย์อ่ะ แนวออกแนวอนิเมะอ่ะเหมือนเขามีแบบพลังอะไรอะ Esper นะครับเป็นพลังจิตใช้ปืนนะครับให้มันลอยแล้วก็ บังคับยิงได้คุณผู้ชมครับโคตรเท่ แล้วก็ต่อไปครับผมเป็นราชาปีศาจผมคิดว่านะเพราะเขามีเขาไง <laughs> โอเคครับตัวอื่นก็วางต่อไปครับให้เราทำการวางตัวละครให้ เยอะที่สุดเท่าที่เราจะวางได้นะเพราะว่า monster มันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับตามด่านจากนั้นนะครับพร้อมแล้วเราก็กดสตาร์ทครับไปเลย มาเลยครับก็จะมีพวกนะครับทหารของฝั่งศัตรูนะครับเดินมานะครับนี่ครับ ตัวธนูของผมก็จะทำการยิงนะครับเราสามารถใส่ skill ใส่ buff ให้เขาได้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการยิงนั่นเองโอ้ย โคตรแรง <laughs> ดูดิโอ้ยคุณผู้ชมครับ ให้กับมือปืนด้วยอะนี่ครับปังปังปังเอ้ยโอ้โห ใช้ ulti ด้วยนะครับ โคตรชอบเลย เอาดิยังไงมือปืนผมนะครับเก่งที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ ยิงดอกแล้วเป็นหมื่นนะครับดูเอาเองแล้วกันแล้วก็เรามี skill ของ ผู้บังคับบัญชาการด้วยก็คือเราจะ slow ศัตรูได้นะครับนี่ครับเห็นไหม เราก็จะคอยสนับสนุนให้กับเรา ฮีโร่ของเรานะครับ ให้สู้ได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ จบแล้วนะครับ มาครับทีนี้เรามาสู้กับด่านที่เป็นด่านบอสกันบ้างนะครับมาลองดูซิว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับมาลุยเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะตั้งเอาตัวแท้งนะครับดักไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าหลักของการเล่นเกมนี้คุณผู้ชมครับเราต้องจัดวางตัวละครให้ดีนะครับเราต้องเอาตัวประมาณว่าตัวแท้งเนี่ยเอาไว้หน้าดีกว่าครับนะแล้วก็เอาตัวยิงเอาไว้ด้านหลังครับเพราะว่ามันเป็นตัว damage นะครับไว้ด้านหลังมันจะเป็นประสิทธิภาพมากที่สุดครับเอ้ยคุณผู้ชมครับมันมีคนผ่านไปได้ครับเมื่อกี้ โหผมมัวแต่โม้ไงนี่ไงครับต้องปล่อย skill น้ำแข็งนะเพื่อเป็นการช่วยฮีโร่ของเรานั่นเองครับถ้าเกิดว่าบอสมาแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้นู่นไงเห็นไหม ดูที่เท้าเขาดิครับมีแบบวงแหวนนะครับเป็นพูดเหรอครับน่าจะเป็นพูดนะครับถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ไม่ไหวจริงๆครับเรากด ulti ได้นะครับ ulti ครับนี่ครับจุงชิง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 นะครับ เป็นไงเรียบร้อยครับโอ้โหชนะมาได้ครับ โคตรเก่งเลยนะครับนี่แต่ว่าตัวที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดนะครับนั่นก็คืออพอลโลนะครับเป็นนักธนูนะครับที่ผมชื่นชอบนั่นเองและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับเกมนี้ก็มีระบบสุ่มกาชาด้วยนั่นเองนะครับจะเป็นการสุ่มฮีโร่นะครับว่าเราจะได้ตัวนะครับแบบไหนบ้างนะครับซึ่งแต่ละตัวนะบอกเลยว่าโอ้โหคุณผู้ชมครับความสามารถล้นเหลือมากนะครับโหดทุกตัวเลยนะครับผมจะไปสุ่มให้ดูนะครับมาขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมขอสุ่มแบบ normal ก่อนแล้วกันนะครับดูซิว่าผมจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ normal ก็จะได้ระดับสูงสุดรู้สึกว่าจะเป็น SR นะครับคุณผู้ชมครับไปดูดิ โอเคครับน่าจะไม่มีอะไรไปสุ่มแบบ Elite ดีกว่านะครับแบบ Elite น่าจะได้แบบตัวละครโหดๆมากกว่านะครับโดยเฉพาะตัวละคร SSR นั่นเองนะครับแล้วก็มีลุ้นที่จะได้ SSSR ด้วยครับเกมนี้มี S 3 ตัวด้วยนะคุณผู้ชม อย่างชอบเดี๋ยวมาดูซิว่าผมจะได้ตัวละครดีๆกันบ้างหรือเปล่านะครับลองไปลุ้นกันเลยครับผม ได้ไหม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  โอ้ยคุณผู้ชมครับผมได้ โอ้โหลีโอพอร์ตนะครับคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าจะเป็นนักดาบนะครับโคตรเท่เลยอ่ะอุ้ยดูนี่ได้อีกไหม คุณผู้ชมครับนี่คือตัวแรกของผมนะครับผมจะสุ่มต่อเลยนะครับผมมีหนังสือสุ่มนะครับอยู่อีก38นะครับซึ่ง สุ่มรอบนึงนะครับจะใช้ไปทั้งหมดนะครับ10หนังสือนั่นเองนะครับสุ่มต่อเลยครับ ได้ไหมได้ไหม
Different than I imagined.
เอ้ย SR แต่ก็ได้อยู่นะครับ SR ต้องลุ้นครับลุ้น SSR อีกรอบนะครับ โหไม่ออกแล้วคุณผู้ชมครับมาสุ่มต่อครับ SR โอ้โห SR ตัวนี้เคยได้แล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับเอาไปอัพดาวได้นะครับ ต่อไปครับผมรอบสุดท้าย SR โอ้ SR เฮ้ยแต่ก็เท่อยู่นะเขาใช้บาซูก้าแล้วก็ใช้ปืนพกด้วยคุณผู้ชมครับอย่างเท่เลยนี่โอเคครับตอนนี้เรามีอยู่เหลืออีก8หนังสือนะผมจะสุ่มแบบทีละอันแล้วกันนะครับดูดิว่าจะได้หรือเปล่า ได้ SSR SSR โอ้โห ไปต่อครับ เออร์ซ่า โอ้โหคุณผู้ชม ผมได้ SR ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมอยากได้เหมือนกันนะครับเนี่ยผมเคยไปเล็งมาไว้นะครับว่าตัวนี้เป็น มันเท่ครับออกแนว dark dark เนี่ย Best Evil มันต้องตัวนี้คุณผู้ชมครับดูดิมีหางด้วยนะครับชื่อเนี่ยรู้สึกว่าจะอ่านว่าเนเทรียเนเทรียนะครับเนเทรียนะครับก็โอเคผมจะเอาตัวนี้ไปปั้นนะครับเพื่อเอาไปสู้ใน tower นั่นเองนะครับไปจัดเลยครับ คิดไม่ผิดจริงๆนะครับที่ผมมาสุ่มต่อนะครับเนี่ยโอ้ยโชคดีโคตรๆครับจากนั้นเราก็ไปทำการอัพฮีโร่ที่เราเพิ่งได้มานั่นเองนะครับผมจะเอาไปแทน
Bye.
ตัวที่อยู่หลังๆแล้วกันนะครับนี่ครับอันนี้ผมเคยได้แล้วไงเดี๋ยวผมจะเอาเนเทรียนะครับมาวางไว้ดีกว่านะครับนี่ครับแล้วก็ผมจะใส่ของให้เขานะครับ เอาแบบสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็อัพดาวอัพอะไรให้เขาด้วยนะครับ quick select ไปเลยครับผมแล้วก็ confirm เอ้ย อัพครับผมอัพครับไม่รอช้าครับน่าจะโหดนะครับ อีอัพต่อไปเลย อย่ารอช้านี่เป็นไงปลุกพลังด้วยครับ ปังเข้าไป นี่ตัวละครที่โหดมันก็ต้องมายืนหน้ามันก็ต้องปั้นให้สุดถูกปะอ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนลูกรักเลยแล้วกันนะครับตอนแรกผมลูกรักของผมคืออพอลโลแล้วผมจะถอดของนะครับถอดของแล้วก็เอาไปใส่ให้ ตัวใหม่นะครับ นี่เป็นไง
Once you have a brush with death, you'll appreciate all this.
ใส่เลยครับ โอ้โหผู้ชมครับค่าพลังดูดิครับ 33,000 แล้วครับโคตรเยอะนะครับ นี่ครับส่วนอพอลโลนายเอาของเพื่อนไปใส่ก่อนเลยก็ตัวละครเวลาเราดูเป็นแบบตัวการ์ตูนผู้ชมครับดูดีครับโคตรแบบน่ารักอ่ะแล้วพอเป็นแบบตัวละครแบบเต็มตัวนะครับโคตรเท่ครับจงมาเป็นสมุนของข้าซะดีๆข้ารู้ว่าเจ้าอ่ะเป็นคนที่ชอบความชั่วช้าเหมือนกับข้า <laughs> มาเลยมาอยู่กับข้าแล้วข้าจะเลี้ยงเจ้าไม่ให้อดไม่ให้อยากอย่างแน่นอน โหคุณผู้ชมครับระบบสุ่มตัวละครเกมนี้นะครับสุ่มง่ายมากนะครับบอกเลยว่าถ้าคุณมาเล่นนะครับไม่เกลือแน่นอนครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมสุ่มใช่ไหมผมได้ SSR ถึง2ตัวครับง่ายมากครับแบบ easy เลยนะและตัวละครก็โคตรเท่ครับไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆอ่ะและไม่เพียงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่แค่ว่าเราจะเล่นได้เฉพาะ Tower Defense นะครับเราสามารถต่อสู้ PVP กับเพื่อนได้ด้วยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ค่าพลังผมนั่นแหละ 110,000 คุณผู้ชมครับผมจะสู้กับใครเดียวผมจะเอาแบบบนๆเลยดีกว่านะครับนี่ครับคนนี้พลัง 92,000 นะครับโอเคครับไปสู้เขาเลยครับ ซึ่งตัวละครเวลามันจะสู้เรามันจะใส่เรียงตามที่ผมใส่ไว้นะครับนี่ครับสู้ครับเห็นไหมเจอกับอพอลโลผมนะครับก็ยับยับครับ เฮ้ยโอ้ตายครับตายตายสู้ไม่ได้หรอกอพอลโลผมโหดนะครับดูดิ ขนาดโอนของไปให้ตัวใหม่แล้วนะครับ ก็แตกอะครับ ยิงครับโอ้โห มือปืนเหรอมือปืนหรือจะมาสู้มือธนูของพี่ คนละชั้นกันเป็นไงเป็นไงยิงไปครับคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่ครับคนนี้ใช้การ์ดแล้วไง แล้วไง <laughs> ชนะโว้ย <laughs> โคตรโหดเลยอพอลโลผมว่าอพอลโลมันได้หน้าเกินไปว่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเอาตัวละครใหม่ ที่ผมเพิ่งสุ่มมานะครับไปออกหน้าบ้างดีกว่านะครับเอาเนเทรียมาก่อนนะครับเนเทรียมาเลยเนเทรีย มาครับคุณผู้ชมครับจากนั้นผมก็จะไปทำการสู้กับไอ้คนไหนเดีย คนนี้ดีกว่ามาเลยครับรอบต่อไปครับผมเนเทรียออกลงเลยครับโอ้โห คุณผู้ชมเฮ้ย skill อลังการมากครับดูพลังเขาดิครับ เหมือนเป็นพลังเขาเรียกอะไรอะเวทมนต์อะ เวทแห่งความมืดคุณผู้ชมครับดูดิ เป็นอุกกาบาตเป็นฝนตกลงมานะครับเป็นมือปีศาจนะครับ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวฝั่งศัตรูก็ไม่น้อยหน้านะครับคุณผู้ชมครับถึกใช้ได้เลยฝั่งศัตรูเนี่ย เฮ้ยมันว่ะมัน <laughs> ชอบดูดิ นักดาบเดี๋ยวจะมาสู้จอมเวทปีศาจ พลังปีศาจในตัวข้ายังไม่หมดสิ้นเพียงเท่านี้หรอก มาเลย จบดิเนเทรีย เฮ้ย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  เฮ้ยมือปืนเป็น ulti วะเป็นไงเป็นไง ulti แล้วไงเฮ้ยแต่คนนี้เขาใช้ขนมนะครับก็ใช้ขนมในการสู้ผลไม้อะไรแบบเนี้ย จัดไปครับ ulti ไปเลยน้อง มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นอีกตัวเดียวแล้วจัดการเฮ้ยโอ้โหแต่เป็นผู้หญิงไม่เป็นไร ผู้หญิงหรือผู้ชายเราก็ไม่สนด้วยครับเราต้องการแค่ความชนะเท่านั้นนะครับ นี่การชนะนะครับ คือศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่ของลูกผู้ชาย <laughs> เนเชื่อเก่งมากลูกพ่อ ลูกไม่ทำให้พ่อผิดหวังจริงๆผมบอกเลยว่าเกมนี้นะครับเล่นไม่เบื่อจริงๆครับคุณผู้ชมครับคือมันมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายมากนะครับเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างไปก็คือเป็นแนว PVP กับแนว Tower Defense ใช่ไหมจริงๆแล้วมันยังมีอีกเยอะมากนะครับแต่ผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้เข้ามาลองเล่นดูเองนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็มีทั้ง iOS และ Play Store นะครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนที่สุ่มกาชาเนี่ยคุณผู้ชมได้ตัวอะไรกันบ้างก็ลองมาคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับพอดีว่าผมได้ตัวนี้ไงแล้วผมชอบด้วยคุณผู้ชมครับผมเล็งมานานแล้วแหละแล้วคุณผู้ชมล่ะได้ตัวอะไรก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับผมจะเข้าไปอ่านทุกคนเลยนะครับอีกตัวที่ผมอยากได้เป็นตัวผู้หญิงคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าเซ็กซี่มากตัวนี้ครับนี่อินารินะครับโอ้โห โคตรเซ็กซี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้ยชอบมากครับเป็นแนวแบบ ความมืดอ่ะเป็นแนวแบบภูตแห่งความมืดค้างคาวอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมครับค้างคาวหรือจิ้งจอกวะน่าจะจิ้งจอกคุณผู้ชมครับเพราะว่าเขามีหางด้วยนะเป็นหูเนี่ยมีหูแบบจิ้งจอกแล้วก็มีหางน่าจะเป็นจิ้งจอกเก้าหาง แต่ว่าเป็นแนวออกแบบแนวปีศาจอะปีศาจจิ้งจอกอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมครับอยากได้เหมือนกันเดี๋ยวคุณผู้ชมได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกผมนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับผม Final Fate 3D ว้าว